ติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกันครับ สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การระบาดที่ 8 ระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2566 จำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดอุดรยังคงทรงตัว โดยพบผู้ติดเชื้อ 6 รายอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองทั้ง 6 ราย ผู้ติดเชื้อที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมีจำนวน 1 ราย เป็นผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง 1 ราย ใช้เครื่องช่วยหายใจ 1 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 54,032 ราย สัปดาห์นี้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 459 ราย โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว 104 ราย มีผู้เสียชีวิต 5 ราย สำหรับสถิติการรับวัคซีนโควิด -19 ในผู้เสียชีวิตของจังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 มีผู้เสียชีวิต 5 ราย เป็นกลุ่ม 608 ทั้ง 5 ราย คิดเป็น 100% และเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนทั้ง 5 ราย